สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival กันเช่นเคย เมื่อคืนนี้ครับทาง Ducati Motor ก็ได้มีการเปิดตัวรถแบบ World Premiere ที่ถือเป็นรถของปี 2023 ซึ่งที่จริงทางทีมงานเราครับเคยนำเสนอไปแล้วว่า Ducati เตรียมจะเปิดตัวรถใหม่ปีนี้ 7 รุ่นด้วยกัน โดยรุ่นแรกครับเปิดออกมาแล้วกับ Streetfighter V4 sto รถ Naked ชีเปลือยจอมพลังที่ได้ออกแบบร่วมกับแบรนด์ซูเปอร์คาร์ในร่มโพอย่าง Lamborghini สำหรับ Streetfighter V4 STO คันนี้เขายังใช้พื้นฐานเครื่องยนต์บล็อก V4 ความจุ 1.1 ลิตร ที่มีพละกำลังแรงม้าสูงสุด 208 HP แล้วก็แรงบิดครับสูงสุด 123 นิวตันเมตร แต่จุดที่ถูกอัปเกรดก็คือเรื่องของชุดคลัตช์ให้มาเป็นแบบคลัตช์แห้งในแบบเดียวกับตัว Streetfighter SP แล้วก็ท่อไอเสียไทเทเนียมจาก Akrapovic นอกจากนั้นครับตัวถังน้ำมันรูปแบบใหม่เนี่ยก็ได้มีการปรับเปลี่ยนมาในทิศทางแบบเดียวกับตัว Panigale ที่มีการปรับปรุง Minor Change ล่าสุดเมื่อปีที่แล้ว ด้านของ Fairing ภายนอกครับอย่างที่เห็นกันเลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยรูปลักษณ์จะมีทิศทางไปในแบบตัว Lamborghini Huracan STO ทั้งในเรื่องของสีแล้วก็ชิ้นงานดีไซน์ อาทิบังโคลนหน้าครับก็จะดูคล้ายกับฝากระโปรงหน้าของตัว Lambo STO ชุดอกล่างก็จะดูคล้ายกับช่องลมของตัว STO ชุดแฟริ่งข้างถังน้ำมันก็จะดูคล้ายคลึงกับตัวซุ้มล้อของรถ Lambo แฟริ่งช่วงบั้นท้ายก็จะดูคล้ายกับชุดฝาครอบเครื่องของ Huracan STO และก็ตัวล้อครับจะเป็นล้อลายรูปแบบเดียวกันไม่มีผิดเพี้ยนเลย โดยชิ้นส่วนแฟริ่งใหม่ทั้งหมด หลายส่วนก็ถูกเปลี่ยนเป็นวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีลวดลายเดียวกับตัว Huracan STO ทั้งหมด นั่นจึงทำให้น้ำหนักตัวแบบ wet weight ของมันจะอยู่เพียง 178 กิโลกรัม และมีสัดส่วนแรงม้าต่อน้ำหนักมากถึง 1.17 HP ต่อ 1 กิโลกรัม Streetfighter V4 STO คันนี้ครับถูกผลิตออกมาจำกัด 630 คัน แล้วก็จะมีเพียงสีเขียว สีนี้ที่เป็นแบบเดียวกับสีของเจ้ากระทิงเปี่ยวเท่านั้น มาพร้อมกับตัวเลขติดรถหมายเลข 63 ซึ่งเป็นปีเกิดของค่าย Lamborghini ผู้ที่ออกรถรุ่นนี้ครับก็จะได้หมวกกันน็อกแล้วก็ชุดหนังที่เป็นคอลเลกชันพิเศษแบบเดียวกับตัวรถอีกด้วย และในความพิเศษเข้าไปอีกขั้นหนึ่งครับ จะมีรถอยู่ 63 คันในทั้งหมดนี้ ที่เขาสงวนไว้ให้กับเจ้าของรถ Huracan STO สามารถจับจองรถมอเตอร์ไซค์ของ Ducati รุ่นนี้ได้ และยังมาพร้อมกับการทำสีให้ออกมาเป็นรูปแบบเดียวกับสีกระทิงดุของตัวเองได้ด้วย อย่างไรก็ดียังไม่มีการประกาศราคาออกมาครับ แต่คิดว่าราคาน่าจะแพง สมกับความเป็น limited อย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามที่ Channel ของเราแล้วก็ตัว facebook.com/motorival ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมพลก็ขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ